สวัสดีครับ พบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ Overview ทางเพจ VoiceTV Overview YouTube VoiceTV Website voice tv dot co dot th โทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับ วันนี้สถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ การรวมตัวของนักเรียนนักศึกษานักประชาชนที่ลุกลามไปจนถึงเด็กมัธยมนั้นวันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายต่อหลายเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ความพยายามของฝ่ายรัฐบาลในการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสกัดการรวมตัวของนักเรียนนั้น ได้ยกระดับอีกแล้วเหมือนกันนะครับ สองสามวันนี้เราคุยกันเยอะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นบุกไปตามบ้านนักเรียนบุกไปตามบ้านนักศึกษา วันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายต่อหลายเรื่องซึ่งชี้ให้เห็นถึงการเติบโตของฝ่ายนักศึกษาฝ่ายนักเรียนฝ่ายประชาชนและในขณะเดียวกันก็ชี้เห็นถึงความกังวลของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเริ่มยกระดับคุกคามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ณเวลานี้ที่เรากำลังอยู่ในรายการ Overview กันอยู่นั้นมีการชุมนุมของประชาชนของนักเรียนของนักศึกษาเกิดขึ้นหลายจังหวัดพร้อมกันในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พัทลุงนะครับที่กระบี่ที่ลานปูดำนะครับโคราชที่ลานย่าโมอุดรที่ทุ่งศรีเมืองนะครับรวมทั้งจุดใหญ่ที่กรุงเทพนะครับคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันวันนี้คือหลายพื้นที่นั้นมีรายงานของการที่ตำรวจนั้นบุกเข้าไปยังพื้นที่จัดการรวมตัวต่างๆเข้าไปปิดกั้นขัดขวางนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลำพูนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กระบี่ไม่ว่าจะเป็นที่พัทลุงนะครับใน Twitter ต่างๆนะครับถ้าท่านผู้ชมเข้าไปโดยเฉพาะ Twitter ของ ไอ ลอ นะครับจะเห็นภาพของการที่เจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะตำรวจในแต่ละพื้นที่นั้นเข้าไปปิดกั้นการรวมตัวของประชาชนในทุกจุดอย่างต่อเนื่องที่ลำพูนนะครับมีการตั้งรั้วของเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดเข้าถึงจุดรวมตัวของประชาชนนะครับกอรมนไปถึงพื้นที่การรวมตัวของประชาชนก่อนประชาชนรวมตัวได้ซ้ำไปนะครับทั้งหมดวันนี้เป็นแบบนี้ที่พัทลุงนะครับสถานีตำรวจภูธรพัทลุงนั้นมีการออกประกาศนะครับใน Facebook ของสถานีตำรวจภูธรว่าใครไปรวมตัวนะครับในกิจกรรมเก็บขยะเพื่อสังคมที่พัทลุงนั้นจะโดนดำเนินคดีด้วยข้อหาพรกฉุกเฉินทันทีนอกจากนั้นนะครับมีรายงานว่า เหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพัทลุงทำนั้นไปถึงขั้นโทรไปกดดันทำหนังสือไปกดดันนะครับหนังสือที่ท่านผู้ชมเห็นสักครู่นี้เป็นหนังสือที่ตำรวจพัทลุงทำไปถึงโรงเรียนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีพัทลุงบอกให้ผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นไปกำกับดูแลเด็กนักเรียนครูและผู้ปกครองว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมเก็บขยะเพื่อสังคมโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นที่พัทลุงบรรยากาศเป็นแบบนี้คือมีการกดดันอย่างหนักนะครับในที่สุดการรวมตัวเกิดขึ้นได้แต่ว่าเป็นการรวมตัวที่ตำรวจกดดันโรงเรียนให้โรงเรียนไปกดดันครูไปกดดันนักเรียนและกดดันผู้ปกครองที่เชียงใหม่นะครับเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าคุณบอลธนวัฒน์วงชัยนะครับนักศึกษาซึ่งสนใจเรื่องการเมืองเป็นนักกิจกรรมคนสำคัญที่เคยจัดงานวิ่งไล่ลุงกลับบ้านที่เชียงใหม่ ตื่นเช้าพบว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จะไปเชียงใหม่นะครับเกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบมาดักรอหน้าบ้านคุณบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยล้อมบ้านเต็มไปหมดจนคุณธนวัฒน์กังวลว่าจะเกิดการอุ้มหรือเปล่าเนื่องจากคุณธนวัฒน์มีการประกาศว่าจะไปมอบตุงสามหางต้อนรับพลเอกประยุทธ์ที่เดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับเพราะวันนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับแทบทุกจุดที่โคราชที่ลานย่าโมตำรวจก็พรึบอีกเช่นเดียวกันนะครับมากกว่าผู้ชุมนุมก่อนที่ผู้ชุมนุมจะไปถึงด้วยซ้ำไปแต่ที่ต้องถือว่าเป็นนิวโลของการคุกคามประชาชนจริงๆวันนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วอาจจะไม่เชื่อคือที่โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับโรงเรียนซึ่งลูกหลานหลายคนเรียนอยู่โรงเรียนซึ่งหลายคนมองว่าเป็นโรงเรียนของเด็กหัวกะทิของประเทศนะครับเด็กเตรียมกลุ่มเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการนั้นมีบทบาทในการจัดแฟลชม็อบต่อต้านพลเอกประยุทธ์มาตั้งแต่แฟลชม็อบนักเรียนนักศึกษาครั้งที่แล้วตอนต้นปีวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับเด็กเตรียมประกาศจะจัดกิจกรรมเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะครับตำรวจบุกไปที่โรงเรียนเตรียมอุดมหลังจากนั้นมีการเจรจากับผู้บริหารโรงเรียนสั่งให้ปิดประตูห้ามคนนอกเข้าออกโรงเรียนเด็กนักเรียนถ่ายรูปไว้อย่างเงี้ยนะครับตำรวจเต็มโรงเรียนเต็มไปหมดจนกระทั่งเด็กนักเรียนซึ่งเป็นเด็กมัธยมปลายส่วนใหญ่อายุราวๆ สิบห้าถึงสิบแปด ทั้งนั้นเกิดความหวาดกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีโดยตำรวจแต่ว่าหัวใจของเด็กนักเรียนใหญ่กว่าการข่มเหงของผู้มีอำนาจในระบบเผด็จการนะครับเด็กๆชุมนุมกลางสายฝนที่ตกอย่างหนักหน่วงนะครับในที่สุดจัดกิจกรรมได้สำเร็จนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่น่าประทับใจแสดงเห็นถึงพลังของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ณเวลานี้คงต้องยอมรับแล้วว่าสกัดไม่อยู่ความรู้สึกของนักศึกษาประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์ในเชิงลบนั้นรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนแรกโรงเรียนนั้นมีการบอกว่า ยังไงก็ไม่ให้นักเรียนจัดอ้างว่าจะต้องมีการฉีดยุงนะครับนักเรียนยืนยันว่าจะถอจัดต่อไปเพราะไม่มีทางที่โรงเรียนจะฉีดยุงพร้อมกันทั้งโรงเรียนหลังจากนั้นเมื่อตำรวจเข้าไปในโรงเรียนแล้วห้ามคนนอกเข้าออกก็มีการผู้สื่อข่าวเข้านะครับนักเรียนก็เจรจากับโรงเรียนว่าในเมื่อตำรวจเข้ามาได้ก็ต้องให้ผู้สื่อข่าวเข้ามาถ่ายภาพได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงมีโอกาสเห็นความกล้าหาญนะครับเห็นพลังของนักเรียนเห็นพลังของนิสิตนักศึกษาซึ่งณวันนี้เด็กมัธยมกำลังกลายเป็นหัวหอกของการเรียกร้องประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการแล้วเราลองฟังเสียงบรรยากาศการชุมนุมที่เตรียมอุดมดูนะครับภาพที่พลเอกประยุทธ์ไม่อยากให้ประชาชนเห็นภาพที่ตำรวจบุกไปในโรงเรียนเตรียมเพื่อสกัดเด็กภาพที่โรงเรียนอ้างว่าต้องฉีดยุงแล้วไม่ให้เด็กจัดการชุมนุมแต่ในสุดนั้นฝนตกหนักเด็กจัดการชุมนุมต่อไปครับ
เผด็จการก็เหมือนโจรที่เข้ามาปล้นอำนาจเราริดรอนสิทธิที่เราพึงจะมี เราคิดแต่เราพูดไม่ได้เพราะเรากลัว เรากลัวว่าราคาที่เราต้องจ่ายมันจะแพง ท่ามกลางสภาวะความเงียบงันของสังคม เราสูญเสียอะไรไปหลายต่อหลายอย่างบางอย่างประเมินมูลค่าได้บางอย่างประเมินมูลค่าไม่ได้ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเลือกตั้งเข้ามาปีหกสอง วาระถึงปีสองห้าหกหก แต่สวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยด้วยวาระห้าปี ยังอยู่รอยกมือให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อนั่นหมายความว่าการปกครองแบบประชาธิปไตยไม่ถึงครึ่งใบแบบนี้เนี่ยอาจจะอยู่กับเราไปอีกเจ็ดปี หรือสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนนั้นเราคงเรียนจบทำงานกันแล้วแต่เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะมีงานทำ เราทำงานแล้วเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่ตอนนั้นเราก็อาจจะกลายเป็นคนที่ต้องดิ้นรนทุกวันภายใต้โครงสร้างสังคมแบบนี้ก็ได้ และตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ ดังนั้นตอนนี้แหละครับทุกคน ลุกขึ้นมาปกป้องอนาคตพวกเราด้วยข้อเรียกร้องสามข้อง่ายๆหนึ่งหยุดคุกคามประชาชน สองยุบสภา สามร่างรัฐธรรมนูญใหม่ หนึ่งยุบสภา สองร่างรัฐธรรมนูญใหม่ สามหยุดคุกคามประชาชน ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าอยู่เป็นรัฐบาลเลยครับ เพราะเราเนี่ยที่เป็นอนาคตของชาติเนี่ยถ้าทำไม่ได้นะจะออกมาปกป้องอนาคตของเราด้วยการไล่พวกคุณออกไปเอง เกียรติอุดมจะไม่ก้มหัวให้เผด็จการพวกเราจะไม่ทนให้อนาคตของเราถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตาของเราอีกแล้วเผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการ ประชาธิปไตยจงเจริญ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
นั่นคือบรรยากาศที่โรงเรียนเตรียมนะครับภาพสุดท้ายที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นภาพเด็กๆที่เปิดไฟที่โทรศัพท์นะครับเพื่อให้สังคมเห็นว่าเด็กนักเรียนมัธยมนั้นพร้อมจะต่อสู้กับระบบเผด็จการต่อให้วันนี้ตำรวจจะบุกไปโรงเรียนครูจะสกัดยังไงก็ตามอ้างว่าจะฉีดยุงยังไงก็ตามนี่คือบรรยากาศใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและเป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจที่อยู่ในทำเนียบผู้มีอำนาจในกองทัพผู้มีอำนาจที่เป็นผู้มีอิทธิพลทางสังคมกลุ่มต่างๆนั้นต้องทำความเข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิดของคนรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าสัญญาณทางการเมืองที่อันตรายกำลังเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ได้เล่าให้ผู้ชมฟังไปแล้วว่าคุณสาธิตเซเกาซึ่งเป็นอดีตกปปสกลุ่มคนซึ่งเคยมีบทบาทในการล้มเลือกตั้งนะครับขัดขวางการเลือกตั้งเรียกร้องให้ทหารยึดอำนาจสร้างสถานการณ์ให้มีการรัฐประหารปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้มการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ซึ่งมีการเป็นการเลือกตั้งที่คนทั้งประเทศไปใช้การลงคะแนนไปแล้วถึง ยี่สิบ ล้านเสียงนะครับกลุ่มกปปสสร้างเงื่อนไขจนมีการรัฐประหารการเลือกตั้งถูกล้มลงไปประเทศไทยจมปลักอยู่กับผู้นำประเทศแบบนี้จนปัจจุบันนะครับกำลังมีการขยับของกลุ่มกปปสอย่างหนักหน่วงที่จะกดดันให้พลเอกอภิรัชต์ผู้บัญชาการทหารบกนั้นออกมาแสดงความเด็ดขาดในการจัดการกับนักศึกษานะครับแล้วก็เป็นการขยับซึ่งบังเอิญสอดคล้องกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำลังพูดมากขึ้นเรื่อยๆใน สองสาม วันนี้นะครับนั่นก็คือพยายามจะบอกว่าม็อบนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่เด็กมัธยมเด็กมหาวิทยาลัยนั้นเป็นม็อบที่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นม็อบการเมืองรวมทั้งพลเอกประยุทธ์วันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่พยายามจะบอกว่า ขอให้ม็อบนักศึกษายึดในสามสถาบันหลักของชาตินะครับแล้วก็พูดพาดพิงต่อไปว่าการบริหารประเทศต้องทำโดยคนที่มีประสบการณ์ไม่ใช่คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้บรรยากาศทางการเมืองที่กลายเป็นเรื่องซึ่งกำลังเป็นคลื่นใต้น้ำก็คือคนกลุ่มซึ่งสนับสนุนการรัฐประหารนะครับคนกลุ่มซึ่งสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี คนกลุ่มซึ่งต่อต้านการเลือกตั้งคนกลุ่มซึ่งไม่สนับสนุนระบบประชาธิปไตยคนกลุ่มซึ่งรังเกียจคนรุ่นใหม่นั้นกำลังสร้างวาทกรรมนะครับกำลังสร้างการปลุกปั่นอย่างต่อเนื่องว่าการรวมตัวของนักเรียนการรวมตัวของเด็กมัธยมการรวมตัวของนิสิตนักศึกษานั้นเป็นการรวมตัวที่ไม่สุจริตเป็นการรวมตัวที่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับและวันนี้นะครับหมอตุลรวมทั้งกปปสหลายคนพยายามไปเข้าพบพลเอก นะครับแต่ว่าโชคดีพลเอกพิรัชต์วางตัวเป็นรู้จังหวะนะครับไม่อนุญาตให้เข้าพบให้คนเหล่านี้ไปพบกับสำนักงานเลขานุการกองทัพบกโดยพลเอกพิรัชต์อ้างว่าตัวเองติดภารกิจนะครับแต่สิ่งที่ยังไม่มีทางทราบคือความรู้สึกคลางแคลงใจของพลเอกอภิรัชต์ต่อนักเรียนนักศึกษาซึ่งต้องยอมรับว่าพลเอกอภิรัชต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องซ้ายจัดดัดจริตทฤษฎีสมคบคิดคนรุ่นใหม่ถูกชี้นำด้วยความคิดต่างชาตินั้นจะทำให้พลเอกอภิรัชต์ยังมีมุมมองแบบนี้อยู่หรือเปล่าว่าคนรุ่นใหม่คือศัตรูของชาติทั้งที่จริงๆแล้วหากฟังสิ่งที่นักเรียนนักศึกษาเรียกร้องให้ดีนั้นนักเรียนนิสิตนักศึกษาไม่ได้เรียกร้องอะไรมากไปกว่าความกังวลว่าพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ใช่ผู้นำที่จะบริหารประเทศให้ไปตลอดฝั่งเศรษฐกิจจะดีขึ้นไม่ได้พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่นิสิตนักศึกษานักเรียนเรียกร้องนั้นคือการแก้ปัญหาของประเทศนะครับแก้ปัญหาจากความผิดพลาดจากความบกพร่องที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้ความขัดแย้งทางการเมืองคณะรัฐมนตรีที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งผลประโยชน์เศรษฐกิจหลังโควิดที่ไร้วี่แววว่าจะฟื้นจำนวนคนตกงาน แปดจุดสี่ ล้านคนจำนวนตัวเลขการออกติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดในรอบ ห้า หรือ หก ปีทั้งหมดนี้คืออนาคตที่คนรุ่นใหม่สูญเสียความไว้ใจต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ว่า คนกลุ่มซึ่งต่อต้านประชาธิปไตยคนกลุ่มซึ่งต่อต้านการเลือกตั้งกำลังสร้างวาทกรรมว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาเด็กมัธยมนั้นคือภัยคุกคามต่อชาติและพยายามจะสร้างสถานการณ์ผลักดันให้ผู้บัญชาการทหารบกออกมาจัดการแบบ หก ตุลาวันนี้พลเอกอภิรัชต์บอกว่าเรื่องแบบ หก ตุลาคงไม่เกิดแต่อนาคตนั้นไม่มีใครทราบว่าด้วยการปลุกปั่นวาทกรรมแบบนี้มันจะไปสู่จุดไหนนะครับที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนั้นนักศึกษาสารยาภาคีนักศึกษาสาร เขาก็มารวมตัวกันนะครับมีการประท้วงอย่างดุเดือดนะครับมีการเผารูปพลเอกประยุทธ์เผารูปพลเอกประวิตรโดยอ้างว่าเผาเพื่อไล่ความชั่วร้ายออกไปนอกประเทศนะครับหลังจากนั้นมีการเผารูปไม่พอนะครับมีการ ผมไม่แน่ใจว่าอะไรสัพเพสัปตาที่เขาชอบทำเวลาไปทำบุญเนี่ยนะครับก็มีการสัพเพสัปตาอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการประท้วงที่ดุเดือดแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการประท้วงที่ดุเดือดแบบนี้จะทำให้รัฐบาลอารมณ์ค้างกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็พยายามหาทางจัดนักเรียนนิสิตศึกษาในอนาคตหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราลองฟังเสียงบรรยากาศที่เกิดขึ้นหน้าทำเนียบรัฐบาลที่กลุ่มนวชีวินภาคีนักศึกษาศาลายาเผารูปพลเอกประยุทธ์เผารูปพลเอกประวิตรรวมทั้งบรรยากาศอื่นๆที่มหาลัยอื่นดูครับ
เสียงมานี้หน่อย เสียงมานี้หน่อย เอาลูกใหญ่ก่อน เสียงมานี้หน่อยเนาะ ถือก่อน ช้าช้าช้าถือก่อน ถือให้ถือถือติดกับไฟไว้ดิ ถือติดกับไฟไว้เนาะ เออแย่ไว้ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
สัพเพสัพพาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จนมาสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนประชาชนอีกเลยไป ประยุทธ์ออกไป ชูสามนิ้วชูสามนิ้ว ประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป
Our government is unreliable because the power is not from the people, and we made the right to get the power back for people.
เดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่องใหญ่ของวันนี้นะครับคุณบอสทายาทกระทิงแดงชนตำรวจตายไม่ติดคุกเรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นคุยกันช่วงหน้าครับ
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
คดีคุณบอสอยู่วิทยาทายาทเจ้าสัวกระทิงแดงนะครับซึ่งเจ้าสัวกระทิงแดงนั้นคนที่เคยพบท่านนั้นยืนยันว่าเป็นคนดีนะครับเป็นเจ้าสัวซึ่งเติบโตมาบนความสมถะไม่มีพฤติกรรมนะครับยะโสโอหังกินอยู่แต่ในโรงงานกระทิงแดงจนคนงานทุกคนชื่นชมเนี่ยนะครับแต่เมื่อมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนั้นพฤติกรรมนั้นไม่แน่ใจว่าจะเหมือนสิ่งที่เจ้าสัวซึ่งเคยเป็นบรรพบุรุษทำไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องของคุณบอสกระทิงแดงถือว่าเป็นเรื่องที่คาใจคนไทยมานานนะครับนับตั้งแต่การเกิดเหตุการณ์ที่ คุณบอสอยู่วิทยาขับรถสปอร์ตหรู ในบริเวณถนนทองหล่อนะครับแล้วก็ชนกับตำรวจนะครับจนกระทั่งทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปนะครับเรื่องเกิดขึ้นมาเป็นเวลานานแต่ว่าความยุติธรรมที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับตำรวจที่เสียชีวิตไปยังไม่เกิดขึ้นนอกเหนือจากการให้เงินเยียวยาแพ่งแก่ครอบครัวแล้วนั้นคดีอาญาการเอาผิดกับคนที่ชนตำรวจตายหลังจากนั้นชนแล้วหนีหลังจากนั้นมีพฤติกรรมหนีคดีตอนนั้นเป็นมาตรฐานที่คนไทยทุกคนนั้นเชื่อว่าถ้าเป็นลูกคนจนเป็นคนปกติชนตำรวจตายโทษต้องหนักยิ่งชนตำรวจตายแล้วหนีคดีโทษยิ่งหนักยิ่งชนแล้วไม่ยอมมอบตัวชนแล้วเอารถเข้าไปในบ้านสร้างหลักฐานเท็จโทษต้องหนักขึ้นแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งวันนี้ข่าวเรื่องที่อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องคุณบอสอยู่วิทยาและหลังจากนั้นคณะกรรมการตำรวจไม่มีการคัดค้านมติของอัยการเรื่องนี้นั้นทำให้คนไทยทั้งประเทศเกิดความคับแค้นใจนะครับว่าตกลงเอาอีกแล้วใช่ไหมตกลงการเป็นลูกหลานเจ้าสัวนามสกุลใหญ่โตขับรถชนตำรวจตายก็ไม่ผิดหนีคดีเป็นเวลานานก็ไม่ผิดและในสุดกำลังเกิดคำถามเรื่องความไม่โปร่งใสคุกไทยมีไว้ขังคนจนหรือเปล่าเดี๋ยวคุยกันต่อในรายการครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากอัยการหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าอะไรทำให้อัยการสั่งไม่ฟ้องคุณบอสอยู่วิทยาทั้งที่คุณบอสชนตำรวจตายหลังจากนั้นเมื่อชนตำรวจตายแล้วไม่พอนะครับยังขับรถซึ่งมีซากศพของตำรวจท่านนั้นเข้าไปในบ้านตัวเองเป็นระยะเวลาเกือบสองร้อยเมตรเพราะฉะนั้นเป็นพฤติกรรมที่แค่ฟังยังไม่ต้องเห็นภาพก็จินตนาการถึงความน่าสะพรึงกลัวความใจดำการชนแล้วหนีต่างๆนั้นนะครับคำอธิบายที่ควรจะต้องมีคือทำไมอัยการไม่สั่งฟ้องคุณบอสอยู่วิทยานะครับในส่วนของอัยการนะครับในส่วนของกรรมการตำรวจจำเป็นจะต้องมีคำอธิบายอธิบายว่าทำไมคณะกรรมการตำรวจนั้นไม่แย้งอัยการที่อัยการบอกว่าไม่สั่งฟ้องนะครับนี่คือคำถามใหญ่แต่ในเมื่อณเวลานี้นะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงเรื่องนี้นะครับว่าคณะกรรมการตำรวจไม่ขอคัดค้านความเห็นของอัยการแล้วก็มีการดำเนินเพิกถอนหมายจับของคุณวรยุทธ์ทายาทเจ้าสัวกระทิงแดงไปเรียบร้อยแล้วนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับปรากฏว่าในการแถลงวันนี้นะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีการชี้แจงว่าเหตุผลที่อัยการไม่สั่งฟ้องคืออะไรนะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่านั่นเป็นเรื่องของอัยการแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือแล้วในส่วนของคณะกรรมการตำรวจทำไมคณะกรรมการตำรวจไม่ทำเห็นแย้งไป นี่เป็นสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องอธิบายแต่ก็นะครับนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นวีรบุรุษที่พยายามจะทวงความเป็นธรรมให้กับตำรวจที่ถูกรถชนในตอนนั้นคือพลตำรวจโทคำลุนคำรณวิทย์ทูปกระจ่างตอนนั้นท่านเป็นอดีตผู้เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะครับเป็นคนที่ยืนยันว่าคุณบอสนะครับเมื่อชนคนแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทวงความยุติธรรมให้นายดาบที่ถูกคุณบอสชนแล้วหนีคดีนะครับวันนี้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้การที่คดีขาดอายุความไปหลายคดีการที่อัยการสั่งสูงสุดสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์นั้นเป็นเรื่องที่ค้านสายตาสังคมแต่ไม่สามารถพูดได้แต่ผู้อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครนี้บอกว่ายอมรับว่าสังคมคลางแคลงใจเคลือบแคลงใจพนักงานสอบสวนและตำรวจชั้นผู้ใหญ่ควรออกมาชี้แจงในสังคมว่าตกลงทำไมคดีนี้จบแบบนี้ไม่อย่างนั้นองค์กรตำรวจทั้งหมดจะเสื่อมเสียชื่อเสียงได้และตั้งคำถามต่อไปนะครับว่าทำไมไม่สนใจลูกน้องเลยลูกน้องตายทั้งคนปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรนะครับพรรคก้าวไกลนะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้อย่างรุนแรงว่าขอให้อัยการสูงสุดและสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาอธิบายนะครับว่าการไม่ฟ้องคุณบอสอยู่วิทยาเกิดจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงจะเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งในสังคมความไม่พอใจในสังคมระลอกใหม่ขึ้นมาซึ่งคงจะรวมศูนย์อยู่ที่อัยการนะครับรวมศูนย์อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและในสุดแล้วนั้นคนที่ยังไม่พูดอะไรในเรื่องนี้มีอยู่สองคนซึ่งจำเป็นจะต้องพูดนะครับคนที่หนึ่งคือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจำเป็นจะต้องมีการมาอธิบายความในเรื่องนี้ว่าทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่พูดอะไรเรื่องนี้คณะกรรมการตำรวจทำไมไม่พูดอะไรเรื่องนี้รวมทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ในปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จ้อทุกเรื่องให้ความเห็นได้ตั้งแต่การปลูกหมามุ้ยนะครับให้ความเห็นได้ตั้งแต่การปลูกยางนะครับให้ความเห็นได้ตั้งแต่การเลี้ยงสัตว์ต่างๆแต่พอถึงเวลาเรื่องนี้เรายังไม่ได้ยินความเห็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ตราบใดก็ตามที่ยังไม่ได้ยินความเห็นนั้นคำถามที่จะดังกึกก้องในสังคมไทยก็คือสังคมไทยเป็นสังคมที่คุกมีไว้ขังคนจนใช่หรือไม่สังคมไทยเป็นสังคมที่ถ้ามีเงินก็จะมีความสามารถในการใช้เงินเพื่อเข้าถึงผู้มีอำนาจรัฐในส่วนต่างๆจนกระทั่งมีการดำเนินการใช้กระบวนการใช้เวลาใช้เครื่องมือเครื่องไม้ทางกฎหมายต่างๆเพื่อทำให้คนที่ผิดกลายเป็นคนที่ไม่ผิดสื่อสารกับสังคมว่าชีวิตคนจนไม่มีค่าส่วนคนรวยนั้นมีเงินซื้อการรอดคดีได้นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นความรู้สึกในสังคมไทยถึงความเชื่อเรื่องกระบวนการยุติธรรมว่ามันยังมีจริงๆอยู่หรือเปล่าในประเทศนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีของตำรวจหรืออัยการถ้าไม่อธิบายน่ากลัวว่าประเด็นนี้คุณบอสอยู่วิทยาอาจจะกลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่นำไปสู่การไม่พอใจรัฐบาลการขับไล่รัฐบาลอาจจะมาจากเรื่องแบบนี้ก็ได้ความรู้สึกถึงอภิสิทธิชนในสังคมไทยเป็นปมใหญ่ที่จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี Website voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างครับสวัสดีครับ